ก็เดี๋ยวเราจะ โพสต์คอมเมนต์ใหม่นะครับ เมื่อกี้มันคุยกันแบบ <laughs> กี่บรรทัดเนี่ย
เดี๋ยวยังไม่ได้เพิ่มไปชิ้นแบบไปชิ้นก่อน
อะไรเนี่ย112ข้อความ
ไม่กี่นาทีใช่ไหม
112ข้อความภายในเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ
ครึ่งชั่วโมง เอาแล้วไงมันรู้สึกตันมันจะตันกันว่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะตั้งกระทู้ใหม่ให้มันคึกคืนกว่านี้ครับ
จะตั้งว่า
เดี๋ยวเราพิมพ์ก่อน เราจะพิมพ์ประมาณว่า
เพิ่งเห็นของบอสมีดาวตรงรูปด้วยเหรอ
เอกก็มี
ไม่ได้ทันมอง
ทั้งคู่แหละ
เหลือแค่3ดาวอ่ะเนี่ย
ก็จะเอากี่ดาวแล้วฮะ
3ดาว ไก่ย่างอันนั้นมัน5ดาวนี่หว่า
พิมพ์มือเดียวนี้มันลำบากว่ะ
อีกมือนึงทำอะไรเนี่ย
อีกมือถือไก่
ไก่ เฮ้ยอันนั้นกี่นาทีนะที่ถ่าย
อันนั้นประมาณ4นาที
4นาที แป๊บเดียวนี่โพสต์ลง YouTube
แน่นอนแต่ก็ต้องเอาไปนั่นเอ้ยมันโพสได้เลยเหรอ เดี๋ยวโพสอะไรก็ได้มัน เดี๋ยวนะเราพิมพ์ยังไงวะ ตอนนี้คุณเอกติดสตันเล็กน้อยครับ รอจนกว่าเขาจะกลับมา ไม่จบอีกกันเนี่ยอะไรเนี่ย อีพวกนี้ฮ่าฮ่าฮ่าเพื่อนใหม่กูมีแต่นั่น <laughs> ลองดูครับ เพื่อนใหม่กูมีแต่ เป็น
หลุดไปแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงดูแป้งคอมเมนต์อะไรใหม่มา
เอาโพสแล้วเหรอ
เรายังไม่โพสแต่คือแป้งเอาคอมเมนต์อะไรมาอ่านก่อน
เอา อีพวกนี้ฮ่าเพื่อนใหม่กูมีแต่น่ารักน่ารักแต่เป็นเล็กเป็นดี้หมด
อีพวกนี้
กำ
ก็คือ พูดเหมือนจะให้ดีใจว่าเราก็น่าจะมีสิทธิ์แต่มันไม่ใช่
อ๋อดีนะกูชอบผู้ชายฮ่าแต่ก็เกือบติดนิสัยพวกมัน
โอเคแล้วคอมเมนต์ของเราก็จะโพสต์
ไหนอีก
บัดนี้
บัดนี้ เบนมันไม่ตอบเลยเว้ย อ่ะ โพสอะไรวะไอ้คนนี้ เราชอบผู้หญิงคน หืม คนนี้คนนึก
เขียนผิด
คนไหนอ่ะ
เข้าใจไหมว่ามันเขียนมือเดียวอ่ะเดี๋ยวแก้ก็ได้
คนไหนวะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่เข้าใจไงแบบคนไหนวะมันจะคำถามเดียวคนไหนวะ
แก้
แก้ไปแก้ไปก่อนที่ไอ้ก๊อฟมันจะโพสต์
แก้แล้วครับ
ตู้ดุง
มาแล้วครับคอมเมนต์แรก
ไหนไหนจีบเลย
ไหนไหนจีบเลย
บาสบาส
เราจะมาดูคอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ
อ่ะ โพสต์รูปได้เลยนะเว้ย
ฮะ
มันไอตรงคอมเมนต์อะโพสต์รูปได้นะเนี่ย
โพสต์รูปได้แต่เรายังไม่ออกสื่อครับ
ออกดีอยากเห็นเฮ้ยเราก็ชอบผู้ชายคนนึงอ่ะเปิดประเด็นคนแอบรักเย่
ตกลงนี่เราพูดเรื่องอะไรกันอยู่วะเนี่ย
ก็เรื่องชอบไงเรื่องชอบ แต่เกิดข้าโพสต์รูปที่ข้าถ่ายรูปไปนี่คือแม่งคอมเมนต์กันคอมเมนต์บอสคือดับไปเลยอ่ะ
อะไรนะ
ถ้าเกิดข้าโพสต์รูปที่ข้านี่ถ่ายกับเอาไว้คอมเมนต์บอสดับไปเลยอะดับไปช่วงหนึ่ง
แง่ แง่แหละดับแบบฟิว
จากไม่มีดูดับไปเลยอ่ะ
แบบกูเพิ่งตั้งกระทู้ได้แป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวข้าลองไอ้นี่ดูดีว่า
ไม่รู้
เดี๋ยวถ้าเราสักพักหนึ่งคือคุยเรื่องของบอสก่อนอ้าวถ้ามันเป็นของเก่าแล้ววะ พิมพ์ต่อ อีกก๊อฟกวนตีน ไหนไหนไหนชอบผู้ชายเขาบอกกรรมบอกก๊อฟบอกว่าอ้าวแป้งชอบผู้ชายเหรอชิบหาย
เอา
แป้งแอบมีกิ๊กเหรอฮะชอบผู้ชายไม่ชอบเขาเหรอ อ๋อ อ๋อน้อยฮ่าฮ่าอีกอบกวนตีนแล้วก็ฮ่าฮ่าอ๋อพวกมึงไม่รู้เหรอกูชอบผู้ชาย
เอาแต่ไม่รู้
นานละ เออวะเนอะ
อืม
จริงๆนะ
ไม่รู้
ไม่รู้
เขาทำไมมาคุยกันวันนี้ก็คงไม่รู้อีกนานอ่ะ
เออเห็นแบบเงียบๆหน่อย
เงียบๆไม่ใช่เงียบๆแบบไม่เปิดเผย
ๆไม่บอกเลย
ไม่เปิดเผย
เออ อืม
เอ้ยเดี๋ยวนะเรา refresh แล้วทำไมไอ้รูปมุมขวาเรามันยังเป็นรูปเก่าอยู่
มันจะช้าหน่อยของบอสมั้ง
มันเป็นรูปเก่าแต่พอเอาเมาส์ไปชี้เป็นรูปใหม่อะ
อืม
งงวะ
เออว่ะ อืมอืม
Facebook บั๊ก อะไรอะแล้วคนเก่าอะ
ใคร
บาสโพส
บอสไหนวะ
มันโพส แล้วคนเก่าอะ
อ๋ออ๋ออันนี้เหรอแล้วคนเก่าอ่ะก็คนนั้นแหละ
ก็คนนั้นแหละ
ก็โพสต์รูปไปเลยก็คนนี้ไงพิมพ์ก่อนแล้วก็คนนี้ไง
ไม่ได้ไม่ได้ออกสื่อไม่ได้
อ่ะและพอบอสรูปมาปุ๊บก็จะยาวแล้วไงยาวหรือเปล่าไม่รู้ ก็แป้งกับบอสไงฮ่าฮ่าฮ่าไอเบนมาแล้วไง
ไอ้ห่ากว่าจะออกมา
ไอเบนมา
มึงรู้ไหมว่าเขาจะปิดรายการกันอยู่แล้ว
จะปิดรายการอยู่แล้ว
อันนี้นี่ถ่ายซีซั่น2เนี่ย
ถ่ายอยู่อ่ะ
อืม
อันนี้ถามใครกูหรือไอบาสไอบอสฮ่าฮ่าฮ่า
อืม
บอสบอส กูไล่มั่ว
ดูสิ จะยาวไปถึงเท่าไหร่แล้วไอ้ก๊อฟมันก็ยังไปคอมเมนต์อันเดิม
สองฮอนคูไป
<laughs> สองวัน
กับเขาอะ ถือไม่เกี่ยวเลย จริงๆจะเริ่มเรื่องใหม่แล้วแต่มันมาคนเก่าอ่ะไม่เกี่ยวกันเลย อะไร เย็นเลยทีเดียว ปิดเทอมกันยัง
เป็นเทอมกันยังเปลี่ยนเรื่องแล้ว
เปลี่ยน เฮ้ยนี่มันโพสอะไรวะเนี่ย
ตกลงเราโพสอะไรกันอยู่วะเนี่ย
นะเริ่มเปลี่ยนเรื่องแล้ว
แล้วมันเม้นในคอมเมนต์ไหนเนี่ย
คอมเมนต์ของที่ข้าโพส
คอมเมนต์ข้ามใหม่กว่านะเว้ย
ก็บอสต้องตอบไงบอสไม่ตอบไงเออ
ตอบไปแล้วไงจุดๆ
ก็มันไม่มีความหมายไง เฮ้ยเดี๋ยวข้าไปนี่โพสต์รูปให้ของเอง อะไรเดี๋ยวไปดูอ่านแป๊บ แบวปิดเลี้ยว กูเรียน3 เทอมอ่ะโอ้3 เทอมเลย ถ้าเกิดมาโซนบอสก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งไงอันนั้นโซนปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวเราเขียนเราจีบคนนี้อยู่อะ
อืม
รูปเก็บไว้ไหนนะ
ดีนะกูเพิ่งสอบกลางภาคเอง เหมือนกันแหละ
อีกก๊อป เอาด้วยเหรอ
ไม่ก็เพิ่งสอบไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไง
อืม
เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วไง
อืมอืมอืม แต่ก็ไม่ได้ปิดนี่
ไม่ปิดไง ก็คือปิดปีใหม่เลยดูแล้ว
ปิดยาว
ไม่ยาวเราก็ปิดเทอมกลางปีไงไอ้กลางแบบว่ากลางภาคเรียนอ่ะ
ติ โพสต์ดูดิโพสต์มาถ้าเกิดเขาส่งเขาอันนี้เขาโพสต์รูปไปด้วยไง
อือฮึ
เราให้มันโหลดก่อน เราดูข้อความใหม่ก่อน ดีนะกูเพิ่งสอบกลางภาคอ๋อนึกว่าเอาข้อความอะไรใหม่
ก็อ่านเมื่อกี้อ่ะ
ปิดอยู่วะ
ล้อเลียน
เดี๋ยวมันจะมีคนตอบของข้าปะวะไอ้ที่ปิดอยู่ว่ะเนี่ย
ปิดอยู่ว่ะ
ไอ้ฟูออนแล้วนี่วะมันไม่ตอบวะ
มันคงกำลังอ่านอยู่อะ <laughs> แบบคุยหาเหวอะไรกัน
อะไรไงมาแล้ว อ้าวเอกปิดแล้วมาเจอกันหน่อยดิ
น่ะดูมัน
เออ เที่ยวหลายวันแล้ว
สรุปคือคอมเมนต์กูดับแล้วใช่ไหม
ก็ใช่ไง
ดับแล้วใช่ไหม
เออเดี๋ยวข้ามโพสต์มาให้ไหม
โหมันไม่คุ้มเลยเนี่ยกี่คอมเมนต์เองเนี่ย
โป๊ะไปแล้ว
นับเป็นตัวเลขได้เลยเนี่ย
เราโป๊ะไปแล้ว
เองเล่นเกมอยู่
อะไร
แล้วโป๊ะรูป
ว่า
แต่ปูก็อยู่ทำไม
แต่น้ำปลาไม่อยู่
ลืมแล้วใครมาให้แม่
ปลาไม่อยู่
ในของน้าป่า
อ่าไม่เจอเหมือนกันเมื่อกี้แม่กุ้งให้มา
อ๋อหนูกะใจนี่ลงแล้วอะไรเดินมาให้ไงแต่หนูลืมไง แต่หนูลืมไงคุยกับเพื่อนยาวเลย
ฮะ
นะ
ไม่รู้ ฝากขอบคุณด้วยน้องเอก
ครับผม ผม ลดมันของลดราคาด้วยบางที500-600โอเคกลับมาเรื่องของเรากัน อ้าว
อุ้ย อยากเห็นละ
ผ่านไป อ้าวบาร์เกนนะเอาไอไปแล้วเหรอเที่ยวอะไรวะละอ๋อที่ข้าพิมพ์ไปพอมาอันไหนแล้วเนี่ย
แป้งเพิ่งเม้นมาใหม่แต่อ้อนี่ไงของเอก เอ้ยของเราของเรา
มาต่อของบอส ของ
อุ้ย
บอสโพสใช่ไหม อุ้ย อุ้ยอุ้ยเห็นละเห็นละ ติด ยังอ่ะ ติดยังฮ่าฮ่าฮ่า
อยู่ใกล้ขนาดนี้ไม่ติดเลยเนี่ย <laughs> คงแบบประมาณเอกกอดป้าอยู่มั้ง
เอ้ย <laughs> ตอนนี้ต้องพูดเขาได้ยินมึงโดนนะเนี่ย
พูดเล่นครับยังไงก็ยังดูดีครับ
อะไรครับ
ก็คนอายุมากมักจะดูดีครับจำคำนี้ไว้ครับ
อ่ะจริงดิอ่าโอเคเอ้ย
จริงอย่า เอาคลิปนี้ไปเผยแพร่ต่อเด็ดขาด
ก็เอาอยู่ในนี้แหละถ้าโพสอ่ะ เอ้า
ไม่มันโพส channel เราไง
อืมอืมอืม เห็นภาพเลยใช่ไหม
ฮะ
เห็นภาพเลยอ่ะ
เห็นแบบว่า <laughs>
อืม
เห็นแบบว่าชัดเจนแบบว่า เล็กน้อยถึงปานกลางครับ ถ้าคลิกนี่คือรูปใหญ่ครับ เราก็อยากจะลงรูปบ้างนะแต่คือแบบว่าเดี๋ยวมันจะยาวยาวกว่าของเอกอะ
อืม ถ้าไม่รู้จะตอบคอมเมนต์อะไรต่อเลย มาแล้วรอคนจันรอคนนี้แหละเจเป็นคน
เจนเป็นคนจีบเอกไม่ใช่เหรอ ก็ใช่ไง
อะไรไงก็รอพวกมันพิมพ์มันก่อนเนี่ยจะดูว่ามันอะไรว่า
มึงตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มเปิด
ปิด
ได้ปะ
เป็นกลุ่มปิด
เอ้ยกลุ่มปิด
ได้ปะ มึงตั้งเปิดกันไว้เราคุยอะไรกันเพื่อนในเฟซเห็นหมด
อ๋อ เออลืมข้อนี้ไป
ก็คือไอ้ก๊อฟต้องคนทำ
รู้กันแค่ Family อ๋อ ก็คือเอกก็บอกมันไปว่า ปิดแล้วอ่ะอย่าเผลอไปกดออกอีกเหมือนใครบางคน
ก๊อฟเปลี่ยน หมายถึงแบบกลุ่มปิดหมายถึงไอเนี้ยกลุ่มปิด
ไม่ปิดแล้วถ้าเกิดใครออกเดี๋ยวก็ต้องมาสร้างกลุ่มใหม่อีกวุ่นวายไง
อืม ก็ต้องสร้างกลุ่มปิดแล้วไง
ก็ต้องปิดดิ
ให้ ต้องให้ก๊อฟทำ
อืม แสดงว่าเพื่อนแป้งออนอยู่เห็นเลยว่าคุยหาเหวอะไรกัน และรับรองเขารูปเอกดังแล้วครับตอนนี้
เออ
<laughs> อย่าลืมในกลุ่มนี้มันเปิดอยู่ อะไร
ตั้งไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันเยอะไปแล้วเมื่อกี้
ตั้งไงวะ
ประเด็นมันเยอะไปแล้ว
เปลี่ยนรูปโลกเป็นกุญแจ ล็อกอ่ะอ๋ออ่าให้แป้งสอนไป จูนแป๊บ ตรงไหนวะรูปโลก เดี๋ยวไปดูกลุ่มเก่า
รูปโลก
ไปดูแฟมิลี่ดิ
ไอ้ตรง
เหมือนจะเคยเห็นนะ อ๋อเปลี่ยนเป็นกลุ่มปิดแล้ว
เปลี่ยนเหรอ
จากกลุ่มเปิดปิดอ่ะ
ดูยังไงวะปกติมันจะแสดงออก
อ๋อนี่ไงมันตรง
อ๋อนี่ไงตรงชื่อกลุ่มเลย ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเราจะรีใหม่เพื่อให้ดูว่ามันใช่โอเคปิดแล้วเรียบร้อย
อืม
ทีนี้ความลับของเราก็จะเป็นความลับอยู่อีกต่อไป
เออโล่งใจไปเลย
ตกลงโพสต์กูมัน
นี่ไงก็เป็นก็ดังแล้วไง <laughs> แต่เป็นเรื่องกลุ่มแทนแหละ
เดี๋ยวนะ มันดังเพราะเรื่องของเอกไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่ใช่เรื่องของเราเลยเนี่ยไอ้ข้อความที่เรา
ก็ก็
เม้นไปนี่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ก็ไม่กี่บรรทัดแหละเห็นป่ะ
ก็ใช่ไง
อ่าแล้วก็เปลี่ยนเรื่องไปเพราะว่าแป้งแปลว่าเป็นคนทักชัวร์
อืม โอเค
โอเคขี้เกียจฮะ <laughs> ขี้เกียจพิมพ์แล้ว
เราไม่รู้จะต่อหาเหวอะไรแล้ว
ตอบไม่ถูกแล้ว
ใช่